หนูขอมอบหัวใจนะคะ ให้วัดโบสถ์ดอนพรหมนะคะ เดี๋ยวพวกพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูไปเล่นอีกวัดหนึ่งหนูก็มอบให้อีกวัดหนึ่งเหมือนกันค่ะ มอบทุกวัดเลยค่ะดีไหมคะ ดีคุณนิวบอกว่าเนี่ยการที่เราทำอย่างเงี้ยแล้วดูกระล่อนดูแบบเจ้าชู้ดูแบบพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะก็หนูรักทุกคนเลยอ่ะให้หนูทำยังไงถ้าหนูรักทุกคนหนูก็แบบว่ารักเขา ค่ะ พ่อแม่แม่ด้านหลังได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงหนูชัดเจนไหมคะ แบบมันระยะไกลมันอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ ขึ้นมาข้างบนเลยก็ได้ค่ะ จะได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ หนูมีเพลงเพราะๆของราชินีลูกทุ่งนะคะแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ มาฝากค่ะ ค่ะเดี๋ยวอาจจะรับรางวัลยังไม่ทั่วถึงแต่ว่าเดี๋ยวพยายามเดินให้ทั่วนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ทำไม เดือน แรม ถึงแรม ทำไมเราดา รา ไม่เขา ขอบคุณค่ะ ทำไม ดาว แล้วไปเศร้า ทำไมเรา ฝากเขา นั่งเหงา ใจ หมูกรอบกำลังหิวเลยค่ะขอบคุณค่ะ คิด ถึงคู่ คิดถึงคู่ ที่อยู่ไร เธอไปแล้วตั้งเดือนครึ่งคิดถึงคิดถึงใช่ไหม ส่วนฉันคิดถึงเหลือใจ จะสั่งฝากใคร ก็กลัวไม่ ถึง เลยสั่งรัก ฝาก ดาว คนหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ว่าดวงใจ ไป คะนึง คิดถึงพี่ ขอบคุณด้านหน้าเวทีมากๆนะคะที่ช่วยร้องแล้วก็ พวงมาลัยด้วย เลยสั่งรัก มาขอดังๆได้ไหมคะ มันเออยากนะ ว่าดวงใจ ไป คะนึง คิดถึง พี่ ขอบคุณค่ะ